สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม การแข่งขันฟุตบอลค่ำคืนที่ผ่านมาจะมีคนไหนลงเตะบ้าง และผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไร ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครับ หรือฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติของทวีปยุโรป โดยเป็นการแข่งขันในรอบคัดเลือกครับ เมื่อคืนก็มีลงเตะกันไป สิบสอง คู่ เรามาไล่เรียงกันไปเป็นคู่ๆเลยครับ เริ่มที่ยูเครนครับ เอาชนะมอนตาไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ฟินแลนด์ครับถล่มเอาชนะซานมาริโนไป หก ประตูต่อศูนย์ อาร์เมเนียครับเฉือนเอาชนะลัตเวียไป สอง ประตูต่อหนึ่ง อังกฤษครับถล่มเอาชนะมาซิโดเนียไป เจ็ด ประตูต่อศูนย์ ฝรั่งเศสครับเฉือนเอาชนะกรีซไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ สวิตเซอร์แลนด์เสมอกับโรมาเนียไป สอง ประตูต่อสอง สโลวาเนียครับเสมอกับเดนมาร์กไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ตุรกีครับเอาชนะเวลส์ไป สอง ประตูต่อศูนย์ ไอร์แลนด์ครับเอาชนะจิบรอลตาร์ไป สาม ประตูต่อศูนย์ ไอร์แลนด์เหนือครับแพ้คาบ้านให้กับคาซัคสถานไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง อิสราเอลครับเฉือนเอาชนะแอนดอร่าไป สอง ประตูต่อหนึ่ง และเบลารุสครับเฉือนเอาชนะโคโซโวไป สอง ประตูต่อหนึ่ง เรามาต่อกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติครับ ซึ่งก็เป็นแมตช์ฟีฟ่าเดย์เมื่อวานก็มีลงสนามกันไป สี่ คู่ เริ่มที่ฟิลิปปินส์ครับแพ้คาบ้านให้กับไต้หวันไป สอง ประตูต่อสาม ทีมชาติฮ่องกงครับแพ้ให้กับทีมชาติไทยไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง จาเมกาครับแพ้ให้กับทีมชาติจอร์แดนไป หนึ่ง ประตูต่อสอง อินโดนีเซียครับแพ้คาบ้านให้กับแชมป์โลกอาร์เจนตินาไป ศูนย์ ประตูต่อสอง และคู่ของนิวซีแลนด์และกาตาร์ต้องเลื่อนการแข่งขันออกไป
หากท่านผู้ชมดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ